เบสรักวนี move on นานแล้ว พร้อมเผยถึงสถานะหัวใจอุบตอบมีคนจีบ โบ้ยถามตรงๆกฤษกรยังมีของเหลือในบ้านไหม เรียกได้ว่าช่วงนี้ขึ้นแท่นสาวฮอตอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับสาวเบสรักษวนีคำสิงห์ ลูกสาวคนสวยของพ่อบาสคำสิงห์ที่ตอนนี้สถานะหัวใจเป็นโสดแล้ว และยิ่งร้อนแรงกว่าเดิม เพราะเจ้าตัวได้เปลี่ยนลุคจากสาวหมวยมาเป็นสาวแซ่บลงภาพนุ่งบิกินี่โชว์เซ็กซี่รัวๆ แต่ไม่วายกลับเจอแซะแรงแต่งตัวโป๊ประชดตงตงกฤษกร ซึ่งเป็นแฟนเก่าที่เลิกรากันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ล่าสุดเบส ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงภาพสุดเซ็กซี่ที่โดนทัวร์ลงว่า สรุปแล้วประชดใครหรือเปล่า รวมไปถึงเผยสถานะหัวใจตอนนี้ว่ามีใครในใจแล้วหรือยังแถมยังได้พูดถึงฝ่ายชายอีกด้วย เบสเผย move on จากตงตงนานแล้ว ซึ่งเบสได้เผยว่า ตอนนี้ move on แล้วค่ะ ตอนนี้หนูไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้ว ก็ทุกอย่างอย่างที่ทุกคนทราบค่ะ ก็ไม่ได้คุยกันเลย ส่วนเรื่องมีของเหลือในบ้านอีกหรือเปล่าต้องไปถามเขา เขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บค่ะ ตอนนี้แฮปปี้มากตอนแรกหนูก็คิดว่าจะเจอเขาวันนี้นะคะ ก็ร่วมงานได้ไม่ได้ติดอะไรก็เจอได้ค่ะ แต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีการคุยส่วนตัวกันเลย ตอนนี้หนูก็ move on ไปแล้วไม่ได้เศร้าอะไร เราโฟกัสปัจจุบันและอนาคตแล้วตอนนี้เรากลับไปดูรูปเก่าที่แฟนคลับแชร์กันก็รู้สึกน่ารักดี เพราะเรา move on แล้วดูได้หมดเราสามารถเจอได้ อีกทั้งยังเผยถึงสเปคเอาไว้ว่า ส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบคนหล่อหรือขาวอะไร แต่ถ้าถามว่าหล่อไหม ก็แบบดูดีละกันมันก็ปฏิเสธไม่ได้เราก็เปิดใจมาตลอดค่ะ ส่วนเรื่องที่ลงภาพเซ็กซี่ ก็ไม่ได้ลงประชดหรืออะไรหนูอะอยากไปทะเลตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนมีแฟน ตอนนี้เพิ่งมีเวลาว่างก็เลยไป ส่วนเรื่องตอนนี้มีหนุ่มเข้ามาจีบไหม ด้านเบสเผยว่าไม่บอก ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ เราก็ไม่ได้กำหนดว่าต้องสเปคเป็นแบบไหน ใครก็ได้ค่ะ